สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในคฤหาสน์สุดหลอน ที่คฤหาสน์นี้จะมีฆาตกรหนึ่งคน ซึ่งเราต้องตามหาฆาตกรคนนั้นนั่นเองฮะ เอาล่ะฮะ เริ่มแรกเราไม่รอช้า ผมนั้นได้แยกย้ายออกจากเพื่อนสัตว์ต่างๆ ไปทำภารกิจนั่นเอง ซึ่งผมได้เดินมาที่ห้องครัว และภารกิจในครั้งนี้ก็คือการซ่อมอ่างล้างจานนั่นเองฮะ แล้วเราก็เปิดท่อน้ำนี่ก็ดันไปเลย เพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลแล้วไม่ขัดกัน โอเคเรียบร้อยฮะ แล้วผมก็จะเดินไปทำภารกิจต่อไป ซึ่งเราก็เดินไปเจอเพื่อนฮะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนนี่ยืนทำอะไรอยู่ สงสัยจะหลับแน่ๆเลย เออ ขอไปอีกห้องนึงดีกว่า ก็ไม่อยากจะกวนหรอกนะ ก็ปล่อยให้หลับไปเลย <laughs> ฮ่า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 เอ๊ะ คนนั้นยืนทำอะไรเนี่ย หรือว่าจะอดหลับอดนอนมาอีกแล้ว โอ้ ไปนอนในห้องนอนดีๆก็ได้นะฮะ <laughs> เอ้า แต่แล้วจู่ๆก็มีคนวางระเบิด เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ต้องไปกู้ระเบิดก่อนครับทุกคน แต่ใครกันนะ มันช่างใจร้ายเหลือเกิน ดันมาวางระเบิดในคฤหาสน์สุดสวยแห่งนี้ได้ยังไงกัน ส่วนการกู้ระเบิดหรอ ก็ไม่ยากหรอกครับ ผมว่าง่ายกว่าการกู้เงินซะอีก <laughs> ฮ่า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 โอเค ผมก็กู้ระเบิดได้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมก็จะไปกู้ระเบิดห้องถัดไป โอเคฮะ เอ้า แต่ว่าเจอเพื่อนอยู่ งั้นปล่อยให้นายกู้ไปละกัน <laughs> โอเค งั้นเราก็ไปทำภารกิจต่อไปกันได้เลยฮะ แต่ยังไม่ทันไร เจ้าหนูบ้านก็มากดสัญญาณฉุกเฉินดังติ้งตองติ้งตอง เนื่องจากว่าเจ้ากระต่ายน้อยหอยสังโดนฆ่าตายนั่นเอง โอเค และเพื่อความเป็นธรรม เราก็ต้องมาโหวตให้คนใดคนหนึ่งออกจากคฤหาสน์นี้ไป ซึ่งผลโหวตจากที่ประชุม ก็ให้เจ้านกน้อยสีดำคิ้วส้มตัวนี้กระเด็นออกจากบ้านไปเลย <laughs> บายบาย เอ๊ะ แต่เจ้านกส้มตัวนี้มันไม่ใช่ฆาตกรนี่นะทุกคน เวรแล้วไงล่ะ แต่เพื่อไม่เป็นการชักช้า เอ้ย ต้องชักไวๆ ไม่สิ เราก็ต้องรีบมาทำภารกิจกันต่อเลยครับ ว่าแต่ภารกิจนี้คือการเรียงเครื่องประดับให้ตรงตามรูปภาพนั่นเองฮะ ว่าแต่มีสร้อยทอง กระเป๋า วางเต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดผมขอสักชิ้นคงไม่เป็นไรหรอกนะฮะ <laughs> ว้าว โอเคฮะ แล้วผมก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็จะเดินไปดูห้องต่างๆ เอ้า แต่ไม่ทันไร ใครไม่รู้มามือบอน วางระเบิดอีกแล้วฮะทุกคน ซึ่งมันก็ต้องมาลำบากผมอีกแล้วในการกู้ระเบิดครั้งนี้ แต่ไม่เป็นไรฮะ การกู้ระเบิดมันชิวๆแค่นั้น สำคัญที่ว่าใครมันเป็นคนวางระเบิด แม่จะตีมือให้หักเลยจริงๆ อย่าให้เจอนะ อย่าให้เจอ <laughs> โอเค ผมจะไปทำภารกิจต่อแล้ว แล้วผมก็ต้องเข้ามาซ่อมโถส้วม อืมโถส้วมตันจริงๆด้วย อ่า เราก็หมุนให้มันลงล็อกสักหน่อยฮะ เวลากดน้ำเออมันจะได้ไหลลงครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว คนที่เข้าต่อเนี่ยอาจจะอ้วกแตกเลยก็ได้นะ แล้วผมก็เข้ามาซ่อมโคมไฟในห้องนอน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้มีไฟไว้อ่านหนังสือสอบยังไงล่ะ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงกระดิ่งติ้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 งมาอีกรอบนึงครับทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีคนตาย ว่าแต่เจ้านี่มันคือตัวอะไรเนี่ย เออ แต่ช่างมันเถอะฮะ เรามาโหวตกันเลยดีกว่า ซึ่งพวกเราก็โหวตให้ไอ้เจ้าหนูนาตัวนี้ออกไป ชิวชิวชิว เอาแต่ดันไม่ใช่ฆาตกรซะนี่ เวรแล้วไงล่ะครับทุกคน โอเค เราก็ต้องมาหาฆาตกรตัวจริงกันต่อ และตอนนี้ก็เหลือผู้รอดชีวิตแค่สามคนเท่านั้น ทุกคนว่ามันจะเป็นใครกันล่ะครับเนี่ย ผมชักเป็นห่วงเพื่อนๆแล้วล่ะครับ ก็เลยต้องขอไปดูหน่อยแล้วกัน เอ้าสองคนนี้อยู่ด้วยกันนี่ ใครน่าจะเป็นฆาตกรตัวจริง ไหน ขอลองไปสืบเจ้ากระรอกสีส้มตัวนี้ดูสิ เออ แกใช่ไหมที่เป็นฆาตกร แกยังไม่ต้องสารภาพตอนนี้ก็ได้ เพราะยังไงแล้ว ผู้ต้องสงสัยก็คือแกแน่นอน ไอ้เจ้ากระรอกสีส้ม เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเจ้านกฮูกสีม่วงตัวนี้กันแน่นะ เฮ้ย ชักไว้ใจใครไม่ได้ซะแล้วเนี่ย ทุกคนฮะ แต่ผมก็ต้องไล่ดูพฤติกรรมของเจ้าสองตัวนี้ก่อนนะ ว่ามันจะเป็นใครกันแน่ ซึ่งเราไว้ใจไม่ได้เลย เอ้า แล้วใครดันมาจุดระเบิดอีกล่ะเนี่ย อู้หู ยิ่งหน้าสิวหน้าขวานอยู่ตอนนี้ ถ้าผมโดนฆ่าขึ้นมาจะทำอย่างไร เออ ว่าแต่ระเบิดมันก็ช่างเยอะเหลือเกิน เอาจริงนะฮะทุกคน ผมว่าเราควรจะแจ้ง อี โอ ดี มากู้ระเบิดที่คฤหาสน์แห่งนี้ซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ว่าแต่สองคนนี้ใครคือฆาตกรตัวจริงกันแน่ครับ หลังจากที่ผมสืบพฤติกรรมของคนในนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะไปกดกระดิ่งแล้วบอกว่าไอ้เจ้ากระรอกตัวนี้แหละมันคือฆาตกร เฮ้ยทุกคน ผมรู้แล้วครับ ว่าใครมันคือฆาตกรตัวจริงในคฤหาสน์แห่งนี้ ไอ้เจ้ากระรอกสีส้มออกไปซะ นี่แน่ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะทุกคน นี่ผมโหวตผิดคนเหรอเนี่ย แท้จริงแล้ว เจ้านกฮูกสีม่วงตัวนี้มันคือฆาตกรครับ โอ้ ไม่นะ สัญชาตญาณความเป็นนักสืบโคนันของผมมันจบลงแล้วสำหรับเกม Suspect Mystery Mansion นี้ ผมว่านะ เราไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยจริงๆ สำหรับคลิปนี้ พี่ริวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ